สวัสดีทุกคน ตอนนี้ก็อยู่กับเกม Minecraft กันนะคะ แล้วก็ขอแนะนำตัวก่อนว่า เอ่อ ดิฉันเนี่ยชื่อทิพย์นะ ก็ไม่ขอพูดเป็นทางการละกัน คือวันนี้เราก็จะมาเล่นเกม Minecraft คือสร้างแบบไว้เยอะมาก แต่ว่าเรามาสร้างโลกใหม่กันดีกว่า มา เราจะเอาตัวเอาชีวิตรอดโดยที่ เราจะต้องมีบ้านหนึ่งหลัง ใช่ ภารกิจเรามีบ้านหนึ่งหลัง normal ดีกว่า เฮ้ย เอา normal อย่า hard เริ่มกันดีกว่าทุกคน นี่ เกิดมา อุ้ย ไม่ได้แย่นะ ไบโอมนี้ แต่ว่า เกาะที่เราอยู่ตอนนี้มีต้นไม้ต้นเดียว ก็เริ่มด้วยการตัดไม้ดีกว่าทุกคน ตัดเสร็จละ มา รู้สึกว่าพื้นที่ตรงนี้เนี่ย เอ่อ โล่งดีนะ เหมาะกับการสร้างบ้านยิ่งนัก แต่ก่อนอื่นเลย เราจะต้องหาแบบพวกเสบียงเอยอะไรอย่างนี้เอยดีกว่า เพราะว่ากับข้าวก็เป็นสิ่งที่จำเป็นในการดำรงชีวิตนะคะทุกคน นี่ไง เดี๋ยวมีหินตรงนี้ด้วย ดีเลย ลืมได้ไงอ่ะ ทุกคนเนี่ย การเล่น Minecraft เนี่ย ถ้าสมมติว่าทุกคนขี้เกียจเดินทางไกลไปตัดต้นไม้ คือต้นไม้มันอยู่ฝั่งนู้นอะ คือไม่รู้ว่ามันใกล้ไกลสำหรับทุกคนไหม แต่สำหรับฉันคือมันไกล <laughs> ขี้เกียจเดินไป รอ รอปลูกตรงนี้แหละ อุ้ยว่าแล้ว ตัดไม้ไม่หมดจ้า ขอโทษจ้าทุกคน หมดละ ก็ไง ทำไร่ไถนาต่อไป ได้มาแล้ว ปลูกไว้ตรงนี้แหละ เฮ้ย ไม่เอา หลังจากที่เราตัดไม้ได้แล้ว สิ่งที่เราต้องคราฟอย่างแรกคือโต๊ะคราฟ เพราะว่านี่คืออุปกรณ์ที่จะสามารถช่วยให้เราคราฟได้ทุกสิ่งทุกอย่างที่เราต้องการ นะ ขุดเหมืองกันดีกว่าทุกคน แล้วที่เราสำคัญไม่ได้ก็คือการคราฟ pickaxe ทุกคน แล้วเราก็ต้องมาขุดหิน นี่คือสิ่งที่เราควรทำ เฟอร์นันก็เป็นสิ่งจำเป็นสำหรับการเริ่มต้นในเกม Minecraft นะคะทุกคน ได้หินมาแล้ว นี่ก็คราฟเป็น pickaxe หินแล้วก็ อ่าเป็น นี่ หอไอ เป็นที่ปลูกข้าวปลูกหญ้านะทุกคน คือโดยส่วนตัวแล้วเนี่ยเวลาเล่นเกม minecraft นี่ไม่ค่อยจะรับบทบาทเป็นหน้าที่คนตัดไม้เท่าไหร่ ชอบลงเหมืองมากกว่า เพราะสมกับชื่อเกม minecraft ยังไงล่ะ อ่า คือถ้าเราเข้าไปในถ้ำ แบบถ้ำที่มัน อยู่ตามธรรมชาติเนี่ย คือมันก็จะน่ากลัวหน่อย เพราะว่ามันมืดใช่ไหม แล้วเราก็ยังไม่มีฐานเลย แล้วเราก็ไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเราจะเจอฐานได้ที่ไหน แต่ว่าเอาจริงนะ เราสามารถเอา เอาไม้ที่เราตัดได้เนี่ยมาคราฟเป็นฐานได้ อุ๊ย อุ๊ย ไม่สำคัญหรอก เอ้า เสี่ยง เราจะไม่ลงไป อ่า ไม่แย่นะ ก็ลองดูไปก็ไม่ได้แย่นะ เผื่อมีอะไรดี มันไม่มีอะไรเลยนี่หว่า โอ้โห อะไรวะ นึกว่าจะ มีทางไปต่อ มาอัปเดตก็ตอนนี้เนี่ยเรา รู้สึกว่าขี้เกียจตัดต้นไม้ทางไกล เราก็เลยว่าจะหาถ่าน เพราะว่าเราต้องการถ่าน แต่ว่า พระอาทิตย์อยู่เหนือหัวแล้ว แต่เราก็ไม่ได้ถ่านเลย แถมฝนข้างนอกยังตกด้วย เสียงรบกวนอาจจะเยอะ แต่ยังไงก็ตามแต่ ก็รอติดตามกันในครั้ง รอติดตามกันในครั้งต่อไปนะคะทุกคนว่า เราจะหาถ่านเจอหรือไม่ ก็ลาก่อนด้วยพระอาทิตย์ที่อยู่ตรง เหนือหัวแต่ว่าเลยไปนิดนึงค่ะ